สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวการ ใส่วาล์วเปิดปิดเฉพาะห้องนะฮะก็คือ stop วาล์วเปิดปิดบังคับ การเปิดปิดน้ำ เฉพาะจุดหรือว่าเฉพาะภายในห้องนี้นะฮะก็จะมี ตัว rain shower ตัวชักโครกกับสายฉีดนะครับแล้วก็ตัวอ่างล้างหน้า แบบฝังใต้เคาน์เตอร์นะครับ โอเคที่เรามาทำวันนี้คือใส่วาล์วแดงๆตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดน้ำเฉพาะห้องนะฮะวิธีการก็คือนี่ อันนี้จะเป็นท่อ main นะครับ อันนี้เป็นท่อ main ที่มาจากตัว main หลักของของอาคารนะฮะ ต่อ main มาปุ๊บลากยาวมา ยาวมาเสร็จปุ๊บ ก็มาดักวาล์วตัวนี้นะฮะพอดักวาล์วตัวนี้เสร็จ มานี่ก็ปล่อยมานี่ก็คือ ตัวนี้สำหรับตัวหม้อต้มน้ำร้อนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสามทางวันนี้ก็เอามาใช้ตามห้องตามจุดต่างๆก็คือจะมีอ่างล้างหน้า นะฮะมี ชักโครก แล้วก็มีตัว rain shower นะครับอันนี้เราใช้ท่อ ppr ครึ่งนิ้วนะฮะในการเป็นตัววาล์วเชื่อมด้วยความร้อนนะครับ ข้อดีของการทำ stop valve ตัวนี้นะฮะ ในอนาคตห้าปีสิบปียี่สิบปีแปดสิบปีนะฮะถ้าเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในห้องน้ำ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับตัววาล์วหลักที่ปิดเป็นโซนของตัวอาคารนะปิดแค่วาล์วตัวนี้ตัวเดียวก็คือจบนะฮะห้องอื่นอีกสามห้องใช้งานได้ปกตินะอันนี้เป็นวาล์วควบคุมน้ำนะครับก็เรียบร้อยครับผม